เอาจริงเหรอครับ กับผมนักศึกษาวิชาทหาร ผมนักศึกษาวิชาทหารสันติภาพบุญหลงขออนุญาตยิงปืนในสนามครับ
โย่ละโย่
โยโย่ เย้
ดูเรื่องหนังตลกได้ไหม
ถ่ายให้หน่อยได้ไหม ถ่ายถ่ายวิดีโอให้หน่อย
เราก็ต้องไปเข้าพร้อมไป
มันมันบอกว่าให้ไปถ่ายนู่นได้เลย เนี่ยมันให้เราเดินไปถ่ายกับมัน
แรปนะมึงนะ หัวใจต้องเป็นแรปในรายงานต้องเป็นแรปนะ ไม่ได้
ผมนักศึกษาวิทยาทหารสตวัฒน์ใจแก้วพร้อมที่จะยิงปืนในป่าครับ เย้ เย้
สิบสอง ดูนะการบัตรมาไงนะมึงมาจะถ่ายรูปนะ
ครับ
โป๊ะตรงแล้ว เพื่อนอ่ะ ดูเป้านะ เอานอนซ้ายเป้านอนขวาเป้านั่งขวานู่นเป้าสูงสุดนั่นคือเป้ายืนเป้าซ้ายคือเป้าพลิก พร้อม มึงไม่มึงไม่กำรอบหรอไอ้เหี้ยกำมาชักว่าวอะ เอายืนยิง ไอ้เป้ายืนไหน ยืนไหน
ดูครับ
เป้านั่งยิง ยิง มึงไม่เข้าใจอ่ะ เฮ้ยมึงอยู่ยุ่งดิ กูทำกูเอง เออ เอา มึงเข้าใจเป้าไหมเนี่ย เอา เอายืนยิง ยกปืน เป้านอนซ้ายยิง มึงยิงไหน